ค่ำคืนนี้เงียบสงัด ไม่มีทัวร์นำเที่ยวใดๆในเวลานี้ แต่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับที่นี่มาก่อน ถนน Old Bragg Road ถนนที่เต็มไปด้วยตำนาน และเรื่องเล่าชวนขนลุก คุณจอดรถและนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ความคิดแวบเข้ามาในหัว นี่มันเป็นความคิดที่ดีจริงๆหรือ หลายคนเคยเตือนคุณเกี่ยวกับถนนลึกลับที่มืดสนิท โดยเฉพาะถนนลูกรังที่ไม่มีอะไรล้อมรอบนอกจากแนวต้นไม้สูงใหญ่ที่บัดนี้กลายเป็นเงามืดทั้งสองข้างทาง คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ทันใดนั้นบางอย่างปรากฏขึ้นตรงหน้า แสงสว่างสีจางๆกำลังก่อตัวขึ้น มันเป็นสีที่คุณไม่สามารถระบุได้แน่ชัด เปล่งประกายระหว่างสีขาวและน้ำเงิน ส่องประกายระยิบระยับ หัวใจของคุณเต้นแรง คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมบันทึกทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่เมื่อคุณก้าวออกจากรถ แสงปริศนากลับค่อยๆลอยห่างออกไป คุณเร่งฝีเท้า แต่มันกลับยิ่งไกลออกไป แล้วจู่ๆ คุณรู้สึกแปลกๆ มีบางอย่างบอกให้คุณหันกลับไป คุณทำตามสัญชาตญาณ และสิ่งที่คุณเห็นทำให้คุณตัวแข็งทื่อ มีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณจากแนวต้นไม้ คุณรีบกลับไปที่รถอย่างรวดเร็ว ปิดประตูแน่นหนา มันเป็นเรื่องจริง คุณได้เห็นกับตาตัวเองแล้ว ไฟซาราโตกา Old Bragg Road ถนนสู่ปริศนา ในช่วงเวลากลางวัน Bragg Road ดูเหมือนเป็นเพียงเส้นทางธรรมดาที่ตัดผ่านป่าเขียวขจี แต่เมื่อตกกลางคืน ที่นี่กลับกลายเป็นดินแดนแห่งเรื่องราวลี้ลับ ถนนลูกรังที่ยาวกว่า แปด ไมล์ และกว้างพอให้รถสองคันสวนกันได้ แต่เมื่อไม่มีแสงไฟใดๆ สิ่งเดียวที่คุณจะมองเห็นได้ก็คือแสงเรืองลึกลับที่ลอยไปมา ตำนานเกี่ยวกับไฟนี้มีมานานกว่าหลายทศวรรษ ผู้คนต่างเล่าขานถึงเรื่องราวชวนขนลุก หนึ่งในบุคคลที่ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษคือ อาเชอร์ ฟูลิงเกอร์ บรรณาธิการและผู้จัดพิมพ์ของคัตนิว เขาได้ทำการสืบสวนเรื่องราวเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ และรายงานของเขากลายเป็นข่าวหน้าแรก จนทำให้สื่ออื่นๆ เริ่มหันมาสนใจ และทำให้ Bragg Road กลายเป็นที่รู้จักในฐานะถนนแห่งแสงปริศนา ตำนานของแสงซาราโตกา ผู้คนพยายามอธิบายที่มาของแสงนี้ในหลายแง่มุม บางคนเชื่อว่ามันคือวิญญาณของชายที่ต้องคำสาปให้เดินอยู่ในความมืด ตำนานที่หนึ่ง ผีหัวขาดของ Bragg Road ในอดีต ที่นี่เคยเป็นรางรถไฟ และมีนายสถานีรถไฟคนหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อเรื่องการขับรถไฟเร็วเกินไป แม้ว่าจะรู้ว่ามันอันตราย แต่เขากลับภาคภูมิใจที่สามารถวิ่งผ่านระยะทาง แปด ไมล์ได้ในเวลาสั้นๆ วันหนึ่ง เขาเร่งความเร็วมากเกินไป และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รถไฟตกราง ตัวขบวนบิดเบี้ยวและพลิกคว่ำ นายสถานีพยายามเอาตัวรอด แต่เขาไม่สามารถหนีได้ทัน คานเหล็กขนาดใหญ่ฟาดลงมาที่ลำคอของเขา หัวของเขากลิ้งไปตามพื้นดิน หยุดอยู่ที่โคนต้นไม้ เลือดสีเข้มซึมลงไปในผืนดิน ดวงตาที่เปิดกว้างยังคงสะท้อนภาพรถไฟที่พังยับเยิน หลังจากนั้น ผู้คนเริ่มเห็นแสงไฟลึกลับปรากฏขึ้นบนถนน ว่ากันว่าเป็นดวงวิญญาณของนายสถานี ที่ยังคงถือโคมไฟเดินหาหัวของเขาทุกค่ำคืน ตำนานที่สอง เจ้าบ่าวผู้โศกเศร้า มีเรื่องเล่าถึงชายหนุ่มที่เพิ่งแต่งงาน เขากับภรรยาใช้เวลาฮันนีมูนที่โรงแรมใกล้กับ Bragg Road วันหนึ่ง ภรรยาของเขาออกไปเดินเล่นและไม่กลับมาอีกเลย ชายหนุ่มได้แต่รอแล้วก็รอ แต่ภรรยาของเขาไม่มีวันกลับมา เขาใช้เวลาทุกคืน เดินไปตามถนนลูกรัง ถือโคมไฟในมือ มองหาภรรยาของเขา เขาเดินเช่นนั้นจนวันสุดท้ายของชีวิต แต่แม้เขาจะตายไปแล้ว วิญญาณของเขายังคงเดินอยู่ที่นั่น พร้อมโคมไฟที่ไม่มีวันดับ แสงวิญญาณหรือแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ไฟลึกลับเช่นนี้ไม่ได้มีแค่ที่ Bragg Road เท่านั้น ในโลกนี้ยังมีสถานที่อื่นๆ ที่เกิดปรากฏการณ์คล้ายกัน เช่นไฟมาฟาในเท็กซัส ไฟภูเขาบราวน์ในนอร์ทแคโรไลนา หลายคนพยายามอธิบายที่มาของแสงเหล่านี้ เช่นก๊าซจากบึง หรือ Will-o'-the-Wisps ที่เกิดจากการเผาไหม้ของสารอินทรีย์ ไฟจากรถยนต์ที่สะท้อนกับชั้นบรรยากาศ ปรากฏการณ์ทางธรณีฟิสิกส์ที่เกิดจากแรงดันใต้พื้นดิน แต่ปัญหาก็คือไฟซาราโตกาเคยปรากฏให้เห็นตั้งแต่ก่อนยุคที่มีไฟฟ้าและรถยนต์ รัฐบาลเคยส่งทีมสืบสวนไปตรวจสอบแสงปริศนาเหล่านี้มาแล้วถึง สาม ครั้ง และแม้กระทั่งซีรีส์ The X-Files ยังเคยนำเรื่องราวของพวกมันไปเล่าในตอนหนึ่ง ไม่ว่าคำอธิบายของแสงไฟปริศนาเหล่านี้จะเป็นอย่างไร เรื่องราวของพวกมันยังคงเป็นที่เล่าขานถึงทุกวันนี้ โลกของเรายังคงเต็มไปด้วยความลี้ลับ และสิ่งที่ไม่อาจหาคำตอบได้ มนุษย์เราถูกล้อมรอบด้วยแสงประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากโทรศัพท์ไฟถนน หรืออาคารสูงที่บดบังท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่นั่นอาจทำให้เราพลาดบางสิ่งไป สิ่งที่อาจซ่อนเร้นอยู่ในความมืด มีบางสิ่งที่เราอาจมองไม่เห็น โลกของเราถูกปกคลุมด้วยปริศนาและเรื่องราวเหนือธรรมชาติ คนโบราณเชื่อว่ามีดินแดนของภูตพรายที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เสียงแปลกประหลาดที่ไม่มีที่มา ไฟที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ และบางทีมีบางสิ่งที่ต้องการให้เรามองเห็นมัน แต่เราอาจไม่สามารถมองเห็นมันได้ ถ้าเราไม่กล้าที่จะจ้องมองเข้าไปในความมืด จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ thirteenth Hour ชั่วโมงที่ สิบสาม และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ